วัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel กับคอนเทนต์ของเกม Ragnarok M Classic นะครับ หายไปนานกับคอนเทนต์ของเกม Ragnarok เนาะคือก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จะ live stream ทำเนื้อหาอะไร แล้วก็ผมไม่ได้แบบมี patch note มา spoil เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คลิปล่าสุดที่เราลงไปเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบนะครับทดสอบ damage เนาะนะครับว่าไอเทมมันเป็นยังไง ซึ่งผมก็ทดสอบได้ไม่ถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไป test อันอื่นเพิ่มเติมด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบระยะเวลาแบบไม่พอจริงๆนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เยอะมาก คลิปนี้นะครับก็เลยจะมาอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ละกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok เนาะสำหรับอาชีพ Wizard หรือว่า Warlock สายผี ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีตัว Paladin นะครับมาอัปเดตให้ด้วยเหมือนกันนะครับวีนี้ก็ยังเป็นวีสาย Ghost ผสม Meteor เหมือนเดิมเนาะเป็นตัวที่ผมเล่นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่ไอเทมอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไป test damage หุ่นนะครับว่าเราทำ damage กันได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกม ROM Classic ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจรายเดือนนะครับหรือว่าในส่วนของบัตรพรีเมียมรายเดือนนะครับผมขอแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกมในส่วนของ Ragnarok Mobile Classic ด้วยนะครับซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในจอนะครับเพื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ Pay to Win Top Up นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Classic หรือว่าเกมมือถืออื่นๆนะครับก็สามารถใช้บริการในการเติมตรงนี้ได้ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจที่ต้องการแล้วนะครับก็สามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกดซื้อนะครับด้วยเครดิตหรือว่ากดซื้อทันทีเลยก็ได้นะครับหากเรากดซื้อทันทีเนี่ยตัวเว็บไซต์จะพาเราไปสู่หน้าสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเติมเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำเลยครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
คือเลยเนี่ยเรามาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครนี้กันก่อนนะครับ คือตัวละครนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นไอเทมเซ็ตคล้ายๆกับของเดิมเกือบทั้งหมด มันก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการอัปเกรดให้สูงขึ้น แล้วก็เป็นในส่วนของการที่จะ ใส่การ์ดใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไป คือผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดในในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย อุปกรณ์ผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป แต่ว่าที่จำได้เนี่ยมันจะมีออกการเจาะรูใส่การ์ดเพิ่มขึ้นเลื่อนขั้นเพิ่มขึ้นนะเนาะ ก็มาไล่กันดูว่าตอนนี้ใส่อะไรนะครับ ส่วนมือนะครับมือรองนะ ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นอ๋อไอตัวซักไฟนั่นแหละนะครับ เป็นตัวสมุดนะสมุดดำแต่ว่าเลื่อนขั้นมาเป็นของม่วงแล้ว แล้วก็เพิ่งตีบวกสิบวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตีเสร็จก็มาอัดคลิปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป test damage ให้ดูกันนะครับ ก็เป็นตัวบวกสิบนะ ตัวการ์ดที่ผมใส่เนี่ย ผมจะยังใส่เป็น Telepathy เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Telepathy เนี่ย เมื่อเรากดไว้อิมเนี่ย มันจะได้ Ghost Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัว Enchant ยังไม่ได้มีอะไรนะนะครับ Enchant ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับ ตัวเสื้อที่ตัวเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเสื้อดาวตัวเดิมนะครับ ยังเป็นแค่บวกแปดอยู่นะครับ ตัวการ์ดตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นตัว Heart นะ ไอตัวการ์ดที่ตี เอ็ม วี พี ได้ damage สิบเปอร์นะครับ เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยใส่เป็นมูนักดาว เพราะว่าเอา Ignore M Def ใช่ไหม แต่เดี๋ยว Ignore M Def เนี่ยน่าจะได้กลับมาใช้อยู่ เพราะว่าเหมือนที่เพื่อนๆบอกว่าแบบเออร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะไม่พอละ มันต้องใช้แบบร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบใช่ไหม ก็เดี๋ยวมูนักดาวเนี่ยก็อาจจะเอากลับมาใช้บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวการ์ดที่เพิ่มนะครับ damage mini ตัวบอสประมาณนี้นะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับผมเป็นนัตโตคิกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตีบวกสิบขึ้นมาแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับ เป็นระดับขั้นม่วงนะครับ ออฟแมวผมเป็น magic damage เหมือนเดิมเนาะนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดฮาร์ปี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนรองเท้านะครับ ผมใส่เป็นรองเท้าแก้วนะครับ เลื่อนขั้นนะครับ เป็นเท้าแก้วติดดาวนะครับ แล้วก็เป็นบวกเก้านะ ยังแค่บวกเก้าอยู่นะครับ ซึ่งออฟนะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของ Magic Damage เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่การ์ด Marionette ดาวนะครับ ส่วนประดับนะครับ ผมใส่เป็นดูลาฮานทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่สองชิ้นนะครับ เป็นดูลาฮานทั้งหมดนะ ซึ่งเป็นดูลาฮานเลื่อนขั้นนะครับ ออฟแมวผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะนะครับ ก็จะเน้นเป็นที่ Magic Attack นะครับ การ์ดทั้งสองตัวนะครับ จะใส่เหมือนกัน ก็คือใส่เป็นในส่วนของตัวที่เป็นเอาการ์ดหาย นี่นี่ Super Bear นะครับเออเหตุผลที่ใส่ตัวดูลาฮานสองอันเนี่ย เพราะว่าเผื่อเวลาเราไปลงดันไปลงแบบตัวคอนเทนต์แล้วมันโดนปลดหรืออาวุธมันแตกประดับมันแตกเนี่ย มันจะเหลือดูลาฮานอีกอันนึงไว้ทำ combo ต่อเนื่องได้นะครับ แต่ถามว่าแรงไหมเนี่ย มันก็แรงประมาณนึงแหละ แต่มันก็เบากว่าเซตอื่นๆที่ที่หลายคนได้ test กันไปนะครับ เช่นพวกแบบโอลงโอลินดาวอะไรเงี้ย แต่ผมจะใส่เป็นดูลาฮานสองข้างนะ อาวุธผมยังเป็นบวกสิบวิซัลลี่เหมือนเดิมนะครับ การ์ดเดิมนะ เป็น เอ็ม วี พี แล้วก็ Ignore M Def หัวตอนนี้ก็ใส่เป็นหัวปลาคาร์ฟนะครับ ที่เบิ้ลคีนะครับ หน้าตรงส่วนหน้าก็จะเป็น M Pen ตรงปากเนี่ยก็เป็น M Pen เหมือนกัน ส่วนหางเนี่ยผมส่วนหลังนะครับ ผมใส่เป็นในส่วนของ M Pen กับ Ignore Def นะครับ ส่วนประดับส่วนหางนะ อันนี้ผมใส่เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ก็คือ Damage เอ็ม วี พี ซึ่งถ้าใครมีของที่ดีกว่านี้ก็ใส่ได้แต่ของผมตอนนี้อันนี้คือดีสุดแล้วแล้วก็ผมใช้เอาไปลงคอนเทนต์ใหญ่ๆเป็นหลักเช่นแบบการตีพวกบอสให้กับคนในตี้คนในกิลด์อะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยได้ลง war อยู่แล้วนะครับไม่ค่อยได้ลงแบบอ๋อหมายถึงว่าหกหกเงี้ยผมไม่ได้เล่นนะครับผมก็จะเล่นเป็นแบบว่ากิลวีกิลซะส่วนใหญ่ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในกิลวีกิลโดยตรงแต่ว่าเพื่อนๆจะไปใส่เอา stat จะไปใส่ยิงธาตุยิงอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้สลับของบ่อยแต่ว่าถ้าไปลงกิลวีกิลเนี่ยมันจะมีเซตของมันอยู่แล้วนะครับถูกไหมเนี่ยมันจะมีเซตผมจะใส่เป็นเซตนี้นะซึ่งถ้าใครมีเซตที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะผมจะใส่เป็นแบบกึ่งกึ่งแบบป้องกัน damage ผสมกับโจมตีนะครับซึ่งใน war ล่าสุดผมว่าเออมันก็ค่อนข้างโอเคนะผมก็เพิ่งมาเปิดใจนะครับ <laughs> ถ้าพูดกันตามตรงเปิดใจใช้ตัวประดับเช่าของกิลใน patch เนี่ยล่าสุดก็ช่วยให้ตัวละครเล่นง่ายขึ้นเยอะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ ไม่ได้แบบใช้ทุกชิ้นนะเนาะเออซึ่งก็พลาดมากๆแล้วไม่รู้ทำไมนะครับพี่โอก็เพิ่งมาเตือนสติก็ถ้าใครที่แบบลงกิลกิลลง war ก็ควรมีเซตพวกนี้ไว้สลับด้วยนะครับ อุปกรณ์สวมใส่พื้นฐานประมาณนี้นะเบื้องต้นก่อนนะครับ stat ของผมตอนนี้เนี่ยผมก็ยังคงอัพเป็น INT นะครับเก้าสิบเก้า Luck เก้าสิบเก้านะที่เหลือลง Dex นะครับ ค่า Magic Attack ของผมยืนเมืองนะหนึ่งศูนย์แปดหกเจ็ดนะครับไม่ไม่มี buff นะครับ แล้วก็ที่เราโฟกัสโฟกัสเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว M Pen นะครับยี่สิบเปอร์นะครับแล้วก็ Crit Damage ยี่สิบสองนะครับตัว Magic Attack นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นค่า Ignore M Def นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับโดยพื้นฐานแล้วตอนนี้ stat ของตัวละครผมประมาณนี้นะจริงๆต้องสารภาพอีกนิดนึงว่าตัวละครผมอะยังอัพ Ghost ไม่เต็มนะเออยังอัพจับไม่เต็มด้วยซ้ำนะครับซึ่งไอเนี้ยจริงๆตัวเนี้ยมันควรอัพเต็มนะเออมันควรจะให้ครบสามสิบเปอร์นะครับถ้าใครมีงบก็อัพต่อกันได้นะครับ ส่วนเฟืองของผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เฟืองของผมเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่ตอนนี้นะครับมีอยู่แค่ ห้าแสน นะครับกับเฟืองอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับซึ่งเฟืองเนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้เลยหลังๆเห็นไหม ผมก็จะปล่อยทิ้งนะครับเพราะว่าพวกสาย Terra Vortex เนี่ยผมผมไม่ได้อัพเลยนะครับผมก็จะไปอัพเน้นแบบพวกที่มันได้แบบพวก Magic Attack นะครับเนี่ยเห็นปะพวก Magic Attack พวก Refine Magic Attack นะครับก็จะแบบไม่ไม่ได้แบบไปอัพป้องกันอะไรนะครับ เนี่ยไอ้พวก skill เฟืองๆที่แบบเป็นช่องพวกนี้ก็คือยังยังปล่อยไว้อยู่นะครับเนี่ยถ้าอัพได้ก็จะอัพพวกพวกประมาณนี้นะครับ ก็เน้นเน้นอัพที่มันอัพสะดวกประมาณนั้นนะครับส่วนสัตว์แน่นอนนะก็ใส่เป็นมาริโอเน็ตนะครับเป็นไอจูดนะครับตัวนี้นะครับ มีอะไรที่เราต้องโฟกัสกันเป็นพิเศษไหม เอ่อสมุดของผมก็ไม่ได้เยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีแค่ Magic Attack หกร้อย กว่าเองครับเลือดก็หมื่นนิดๆนะน้อยมากครับตัวละครผมแทบไม่ได้ทำสมุดเลยป่ะเดี๋ยวเราไป test นะครับ damage ในบ้านกันให้ดูว่าเซตที่เราใส่ตอนนี้เนี่ยมันตีมอนยังไงบ้างนะครับคือมันไม่ใช่ test เซตที่ดีที่สุดนะผมยังยืนคำเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าเออมันมันเล่นง่ายสำหรับตัวผมเองแล้วก็งบมันไม่ได้อาจจะบอกว่าไม่ได้เยอะก็ ก็พูดได้ไม่เต็มปากแต่จะบอกว่าเยอะก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่ามันก็มีคนที่ของเยอะกว่านี้มากเนาะของผมก็แบบมันก็กลางๆแล้วกันนะครับกลางๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง test นะครับ damage ตอนนี้นะซึ่งรอบที่แล้วผมไม่ได้ test เป็นมอนทรงพลังรอบนี้เราใช้เป็นมอนทรงพลังไปเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ดันแฟร์ยากนะครับเอาทั้งสองแบบเลยก็คือมอนที่เป็นมอนธาตุปกติแล้วก็มอนวิญญาณนะครับวิญญาณเดี๋ยวเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวพีซแล้วกันอ่ะมอนธาตุปกตินะครับตอนนี้นะถ้าเรา cri นะครับดอกหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น เนาะ สามแสน นิดๆนะครับ สามแสนห้าหมื่น ถ้าเราจะดู damage per second ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมันก็พูดยากเพราะมันก็ต้องดูแบบตียาวๆแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเราตีแบบเนี่ย damage กด buff ปุ๊บตีบอสนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อสามแสนห้าหมื่นนะครับนี่สามแสนห้าหมื่นประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กินอาหารนะไม่ได้กินอาหารอะไรเลยนะครับอืมแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับ Meteor ไร้หลอดนะครับสามแสนห้าหมื่นนะแต่ว่าถ้าเป็นนี่แบบยากเหมือนกันนะครับเป็นตัวแพ้ธาตุโดยตรงนะครับ จับปุ๊บมาโบะคลีเข้าไปเปี้ยงเข้าไปเป็น สี่แสนสี่หมื่น นะครับโดยประมาณนะนี่โดยประมาณนะครับห้าแสน สี่แสนนะครับประมาณนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น เลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ damage มันก็จะสวิงนิดนึงเพราะว่ามันมีการติดที่ critical เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ หรือเราจะเปรียบมาเปรียบเทียบนะครับเป็นบอสนะครับนี่ธนาทอสล่างสุดท้ายรูนมาร์ทนะครับ โป๊ะล็อกเข้าไปหนึ่งทีคินี่ครับดอกละแสนเจ็ดนะโดยประมาณนะครับแสนนิดๆไม่เกินสองแสนนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ของผมเป็นแบบเซตประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมันก็เอ่อถ้าจะดู ดี พี เอส เนี่ยก็ต้องปล่อยให้มัน run ไปยาวๆอ่ะผมปล่อยไปยาวๆแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่ผมทำไว้ก็คือรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับก็คือตัวความทรงจำความทรงจำเนี่ยรอบนี้ผมเอาในส่วนของตัวลดไล่ออกหมดแล้วนะครับก็จะใส่เป็น Magic Damage นะครับ Magic Skill อ่ะสิบหกเปอร์เลยนะครับแล้วก็ Damage เผ่าหนึ่งเปอร์แล้วก็ เอ็ม เอส พี หนึ่งเปอร์นะครับซึ่ง เอ็ม เอส พี เนี่ยมันมาจากการตีบวกที่สิบนะครับที่เหลือเนี่ยมันผมจะใส่นะครับ สังเกตความทรงจำเห็นปะผมจะใส่เป็น Magic Attack เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับเกือบทุกชิ้นอ่ะจะเป็น Magic Attack หมดเลย ก็ไม่แน่ใจว่าแบบแบบไหนมันดีกว่าแต่ว่าส่วนตัวผมอะรู้สึกว่าแบบนี้มันใช้งานง่ายดีนะครับไม่ได้ใส่พวก Ignore เอ็ม Def อะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็โดยพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบเปรียบเทียบ damage นะหนึ่งนาทีก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หกแสนนะ แต่ว่าอันนี้ผม auto นะผมมี Meteor เข้ามาแทรกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสนะครับธนาทอสตัวสุดท้ายนะรูนมาร์ทนะครับ เป็นมอนวิญญาณนะครับ ไม่ได้กด buff ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ damage อยู่ที่ประมาณนี้นะครับเฉลี่ย ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าแสน นิดๆนะครับ จริงๆเราสามารถ test damage ตรงนี้เลยก็ได้นะ <laughs> คือแล้วก็เอาตัว item ที่เราคาใจก่อนหน้านี้อ่ะมาลอง test ดูว่าแบบเอออันไหนแรงกว่ากันนะครับ แต่ว่าก็ผมใส่เป็นเซตนี้แหละนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ก็ยังคง Meteor ไร้หลอดนะครับ เล่นง่ายนะผมว่าใน war สมมุติเราไปเจอคนกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ Meteor อัดเข้าไปก่อนนะครับ ยิ่งเราอยู่ใน safe zone แล้วอีกฝั่งยืนอยู่ข้างนอกเงี้ย Meteor โยนเข้าไป แล้วจังหวะคุกวงในก็ค่อยแบบแบบมีตัวหลุดเข้ามาก็ค่อยแบบกด soul วิญญาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าตัวละครผมอย่างที่บอกนะ ผมไม่ได้เอามาขิงไม่ได้เอามาอะไรเลยนะ เพราะว่ามันยังสู้แบบตัว top ๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เอามาอวดด้วย damage ผมนี่แบบ <laughs> มันกระจ้อยร่อยมาก ถ้าเราเทียบกับวีโกสจริง ๆ แต่ว่านำมาเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่แบบยังเล่นวีโกสกันอยู่ แล้วก็มาในแบบแนวทางเดียวกันก็คือสาย Meteor ด้วยสาย Ghost ด้วยฟาร์มได้ล่าบอสได้ ตัวละครนี้ตอนนี้ไปกับ Priest หนึ่งตัวเป็นตัวไก่ของผมเนี่ย สามารถล่า mini boss ได้ทุกตัวเลยนะ ในเกมตอนนี้นะครับ ได้ถึงตัวนี้เลยอะไอตัว Time Garden อะตัวอื่นลองไปลองมาแล้วก็ตีได้หมดนะครับ ตีได้หมดนะครับ Sunset Beach ก็ตีได้นะครับ ไอตัวสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้ลองแต่ว่า mini boss นี่คือเก็บได้ครบนะครับ แต่ว่าต้องไปกับ Priest นะ ต้องมี Priest buff มี Priest อะไรให้นะครับ แล้วก็ต้องกินยาอาหารปกติ ส่วนบอสใหญ่เนี่ย เท่าที่เคยโซโล่ก็ไปได้ถึงตัวสปาชายนั่นแหละนะครับ ไอตัวซอมมี่ยังไม่เคยลองนะ ที่เหลือก็ต้องมีมีตี้มีอะไรให้ครบสัก สามสี่ คนอะไรอย่างนี้อยู่ดี แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเล่นง่าย มันฟาร์มได้ มันล่าบอสได้นะครับ เก็บคอนเทนต์ได้หมดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ น่าจะเป็นพาลาดินนะ หรืออาจจะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ไอตัวประดับบวกสิบสอง ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ใครมีคำแนะนำอะไรอื่นๆเพิ่มเติมก็แวะมาคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับ ไปแล้วครับผม ฝันดีด้วยครับ บ๊ายบายครับผม